สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับการสาธิตความใส่ใจจาก AirAsia ช่วงเวลาที่เครื่องกำลังไต่ระดับขึ้น หลายท่านคงจะเคยมีอาการหูอื้อกันบ้าง ด้วยความใส่ใจ วันนี้ The Caring Gift จึงขอเสนอ จุ๊บแอร์ลูกอมบรรเทาอาการหูอื้อ ลูกอมกลิ่นผลไม้ หอมสดชื่น ในกรณีที่มีอาการหูอื้อ ให้ท่านนั่งอยู่กับที่นิ่ง ๆ อย่ากระโตกกระตากไป จากนั้นค่อยๆหยิบจุ๊บแอร์ขึ้นมา แล้วค่อยๆ ค่อยๆ ค่อยๆ จุ๊บแอร์เข้าไป ให้ความหวานกระตุ้นต่อมน้ำลายออกมา แล้วกลืนน้ำลายเพื่อปรับแรงดันอากาศภายในหู เท่านี้ก็จะทำให้อาการหูอื้อบนเครื่องเป็นเรื่องจุบๆนะคะ วันวาเลนไทน์นี้เราขอส่งความรักให้กับผู้โดยสารทุกท่าน ให้คุณได้จุ๊บแอร์ฟรีบนเที่ยวบินในช่วงวันวาเลนไทน์นี้หรือจนกว่าของจะหมด ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม The Caring Gift มาตลอด มารอดูกันว่าจะมีเรื่องเล็กๆ แบบไหนให้เราได้ใส่ใจคุณอีก AirAsia ใส่ใจมากกว่าที่เห็น เพราะทุกคนคือคนสำคัญ